มากสำหรับโครงการดีๆอย่างนี้นะคะที่จะ ให้รางวัลหรือปลูกฝังความดีให้กับ บุคลากรทางการศึกษารวมไปถึงนักเรียนนะคะเมื่อสักครู่ที่ท่านเลขาพูดถึงว่านักเรียนเองก็ ยังที่จะมาขอที่จะเป็นเด็กดีของแผ่นดินก็ยังเห็นด้วยเพราะว่า มูลนิธิเนี้ยมองแล้วจากที่ศึกษาตรงนี้ดู มองเชิงระบบเลยอะค่ะเราจะพัฒนาความดีไปจนตั้งแต่ผู้บริหารครูศึกษานิเทศแล้วเอ่อสิ่งทุกท่านเนี้ย จะรู้ถึงผลดีไปไม่ได้เลยถ้าไม่เห็นว่านักเรียนดีนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครเนี่ยที่เรามีโรงเรียนดูแลทั้ง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนครอบคลุมใน ห้าสิบ สำนักงานเขตเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นคุณค่าของโครงการนี้เป็นอย่างมากนะคะก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ไปยังโรงเรียนไปยังศึกษานิเทศแล้วก็มีการวางแผนเชิงระบบว่าเราจะพัฒนาร่วมกันนะคะเป็นการเป็นการดำเนินการอย่างมีส่วนร่วมในฐานะสำนักการศึกษาที่เป็นต้นสังกัดนะคะรวมไปถึง โรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็ครูจนไปถึงนักเรียนเนี่ยเราได้มีการประชาสัมพันธ์และเรา จะวางแผนว่า นอกจากประชาสัมพันธ์แล้วก็จะทำงานเชิงรุกด้วยการ ประสานกับผู้บริหารโรงเรียนเป็น ค่ะนอกจากเป็นรายเป็นรายบุคคลเลยอะค่ะที่จะให้เขาเอ่อ เห็นคุณค่าของโครงการและสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ แล้วก็ในส่วนของนักเรียนนะนะคะที่เราตั้งใจว่านักเรียนของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ย เราจะพัฒนาในเรื่องคุณธรรมเขาอยู่แล้วเราจะพัฒนาเรามีเรื่องโรงเรียนสีขาวโรงเรียนปลอดยาเสพติดตรงนี้อยู่แล้ว ตอนนี้สำนักการศึกษาเองก็มีแผนพัฒนาการศึกษาที่มีวิสัยทัศน์ที่จะให้นักเรียนเป็นอัตลักษณ์แห่งมหานครพร้อมด้วยคุณธรรมอยู่แล้วก็เลยต้องขอบคุณมูลนิธินี้มากที่ทำตรงนี้มันจะมาสอดคล้องกับการศึกษาของกรุงเทพมหานครมากเพราะฉะนั้นเราในส่วนของต้นสังกัด ก็ วางแผนไว้ว่าเราจะพัฒนาตรงนี้ให้นักเรียนของกรุงเทพมหานครนะคะมีคุณธรรมมีคุณธรรมในเชิงระบบเพราะเรามี มีเขตที่จะต้องประสานไปยังเขตและจากเขตเราจะประสานสู่โรงเรียนนะคะและจากโรงเรียนเราจะดูทั้งผู้บริหารโรงเรียนครูแล้วก็นักเรียนทั้งระบบในโรงเรียนนั้นเราคาดว่าถ้าผู้บริหารเป็นผู้บริหารดีของแผ่นดินมีครูดีของแผ่นดินโรงเรียนนั้นก็ควรจะต้องมีนักเรียนดีของแผ่นดินด้วยอันนี้เป็นการวางแผนของเราในระดับสำนักการศึกษาและในส่วนของเราผู้บริหารระดับสูงของเราเองก็คือท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะได้ตอบรับที่จะเข้าร่วม มีส่วนร่วมในโครงการนี้อยู่แล้วนั้นการขับเคลื่อนของกรุงเทพมหานครก็จะเป็นการขับเคลื่อนในเชิงที่จะเป็นรูปธรรมมากขึ้นและคาดว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย จะมีผู้บริหารและครูดีเด่นของกรุงเทพมหานครรวมทั้งนักเรียนดีของแผ่นดินของกรุงเทพมหานครเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแต่ อันนี้ขออนุญาตนิดนึงจากการที่ดูตรงโครงการนี้นะคะว่าในปีหกสี่เนี่ยโครงการ แผนของโครงการอาจจะไปสิ้นสุดประมาณเดือนมีนาแต่ด้วยภาวะของโควิดก็คงจะไม่แน่ใจว่าในเรื่องพัฒนา พฤติกรรมของนักเรียนอะที่ยี่สิบเอ็ดครั้งตามหลักทฤษฎีเนี่ย มันจะมีปัญหากับ กันไหมกับเพราะว่าพฤติกรรมมันไม่สามารถพัฒนาออนไลน์ได้อย่างเหมือนเหมือนกับที่ท่านวิทยากรได้พูดไว้นะคะแต่เราก็จะพยายามนะคะและก็จะขับเคลื่อนกัน เราก็ จะพยายามที่จะทำให้ ครูดีของแผ่นดิน ผู้บริหารดีของแผ่นดินและเด็กดีของแผ่นดินในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะค่ะขยายวงกว้างและก็ครอบคลุมทุกๆโรงเรียนเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ